เด็กๆพร้อมไหมครับ เราไปเรียนกันเลยครับ
เซตศูนย์ทำมือครับเร็วเซตศูนย์ วันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่พร้อมไหมนะเซตศูนย์เลยนะครับ พร้อมวันนี้เอาเลขเยอะบ้างแล้วค่อยบวกขึ้นไปเอาเลข65 10กับ50เป็น60 65บวก33ได้เท่าไหร่ครับบวก33 30 10 20 30 1 2 3ได้เท่าไหร่ครับ
98ครับ18ครับ
เก่งมากครับ98ถูกต้อง1 42 42คิดไง42 42บวก53เท่าไหร่ครับ50เด้งมาเลยครับ53 1 2 3 42บวก53เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอก
95ครับ
95ถูกต้องครับ เซตศูนย์เด็กๆครับลองมาบวก3ตัวบ้างไหม พร้อมนะ15 15บวก11 11บวก12 10 1 2ได้อะไรครับ15บวก11บวก12ได้ไม่ใช่ 34ครับผิด38ถูกต้องครับพอวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะคิดเลขเร็วเรามา
38ค่ะ
เรียนกันดีกว่ามาดูกันว่าวันนี้ เราจะเรียนอะไรกันดีนะ หน้าจอครูเก่งขึ้นไหม
เห็นแล้วค่ะ
ขึ้นค่ะ
ค่ะ การบวกนับ
ขึ้นนะคะ วันนี้นะครับในชีวิตประจำวันเราเจอกันเนี่ยรวมกันเนี่ยคือการอะไรครับเด็กๆรวมกันคือการอะไร ฮะ
บวกครับ
รวมกันคือการบวกลดลงคือการอะไรครับลดลงลดลง
ครับ
ลบครับ
ลบ ลบ
ลดลงการลบแล้วเพิ่มขึ้นเท่ากันนะเด็กๆเพิ่มขึ้นเท่ากันคืออะไร
ลบ คูณ
คูณลดลงเท่ากัน
ลบ หาร
แล้วหารถูกต้องครับเรื่องหน่วยใหม่การบวกการลบการคูณและการหารนะครับเด็กๆเมื่อเด็กๆเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเด็กๆเนี่ยจะต้อง ทราบกระบวนการการบวกการลบกระบวนการมันทำยังไงการดำเนินการมันสมบัติมันทำยังไงเนาะไปใช้ได้นะครับและหนูเนี่ย ก็ต้องหาผลลัพธ์ มันให้ได้นะฉะนั้นพร้อมเรียนหรือยัง มา พร้อมเรียนกันเลยนะครับใครใกล้ๆกันอย่าลืมปิดไมค์นะดู เด็กๆครับทีนี้ครูเก่งก็จะมาเริ่มกับการบวกก่อนเนาะการบวกจะไม่ยากมากเอาข้อนี้มาให้ 52,780 บวก 18,643 อันดับแรกหนูก็ต้องเอาหลักหน่วยบวกกันก่อนหลักหน่วยเลขอะไรครับเลข0กับเลข
สาม
3 บวกกันเท่าไหร่บวกกันเท่าไหร่
ชักสามลงมาครับ
บวกกันเท่าไหร่
สามครับ
0บวก3ได้3เก่งมากครับเด็กๆต่อไปอันดับหลัก10 8บวก4ได้เท่าไหร่
สองครับ
เก่งมากครับ8บวก4ได้12 ใส่2ทด
สอง สอง
หนึ่ง
1ข้างหน้าหลักร้อยทด1ในหลักหมื่นหลักหมื่น5บวก1ได้
หกครับ
หก
6ทด1เป็น
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
7
ครับ
เก่งมากครับเด็กๆแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยให้เก่งด้วยอย่าลืมฝึกเขียนเลขไทยนะครับเพราะหลายๆคนเขียนเลขไทยไม่ถูกต้องเนาะครบบ้าง 61,000 800 84ลบ 26,957 เอามาตั้งลบนะครับเด็กๆครับ4ลบ7ได้เท่าไหร่ครับ ฮะ ได้ไหมครับ
4 ลบ 7ไม่ได้
ได้ไหม4 ลบ7 ไม่ได้ถูกไหมก็ต้องยืมหรือกระจายจาก8 มาถูกไหมครับ
เยิ้ม ไปเยิ้มแปด เยิ้มแปด เยิ้มแปด
8ให้ยืมไป1 10จากเดิมอยู่4กลายเป็นเท่าไหร่ครับเด็กๆกลายเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่ครับ
กลายเป็นเท่าไหร่ เก่งมากครับได้เป็น14เนาะ14ข้างบนแล้วก็8ก็เหลือ7 14ลบ7เหลือ
เจ็ดครับ
เก่งมากครับเหลือ7จากเดิม7ลบ5เหลือ
ครับ 7 ลบ
สอง
5เหลือ 2 ครับ
หลัก 10 6นะครับ
เป็นห้า
นะจาก0กลายเป็น
10ครับ
10 6 เหลือ5เก่งมากครับมีเพื่อนตอบมาแล้ว10ลบ6เหลือ
ครับ สี่ครับ
สี่สี่
เก่งมากครับเหลือ4 5ลบออก2เหลือ
สามครับ
เหลือสาม
เก่งมากเหลือ3เห็นไหม
สาม
หนูก็เขียนเลขท้ายครูเก่งหน่อย 34,127 โอเคไหมครับอย่างนะครับขึ้นยัง ขึ้นยังครับเด็กๆนะจอขึ้นยัง
แล้วครับ
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะมาต่อกันเลยเด็กๆข้อนี้เพราะนั้น ครูเก่งก็จะมาลองทำการคูณเลข3หลักกับ2หลักให้ดูนะครับดูตัวอย่าง345คูณกับ26เอา3หลัก2หลัก
ค่ะ
คูณกันอันดับแรกหนูต้องหลักหน่วยคูณก่อนหลักหน่วยนะตัวนี้นะ
6 คูณ 5
เก่งมากครับ6คูณ5ได้
6 5 30 6 5 30
เท่าไหร่ 30 ใส่
30 ครับ
อะไรครับ ใส่0ทด
ใส่0 ทด 3ครับ
3 6คูณ4ได้
24ครับ
10 4 24ทด3เป็น
16 27
7ครับ
7ใส่7ทด
2ครับ
2เก่งมากครับต่อไป6คูณอะไรครับ
หกหก
6 คูณ 3ได้18
สาม
6 คูณ3ได้18ทด3เป็น
ครับ 20ครับ
เอ็ด
20เนาะใส่0แล้วก็2 20ก็หน้าไปเลยต่อไปครับหนูก็เอา2คูณนะครับ2อยู่หลัก10ก่อนจะเอา2คูณต้องทำไงก่อนเด็กต้องทำไงก่อน
ศูนย์
เก่งมากครับเติม0ใครอยู่ใกล้ๆกันปิดไมค์ให้หน่อยนะครับ
ไปศูนย์ครับ
เอาไป เอา2คูณอะไรครับเด็กๆเร็วๆติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
คูณห้า
6 คูณ5ครับ
ค่ะ
2คูณ5ได้ เลยครับ
สิบค่ะ
10
ค่ะ
ครับ
ใส่
ศูนย์
1ไว้ก่อนเนาะทด1ต่อไป2คูณอะไรครับ
สองสี่
4ได้8ทด1เป็น
แปด
7 9 9
9ครับจากไหนต่อไปนะครับ2คูณอะไรครับ
สองคูณสาม
2 3
2คูณ 3ได้
3 6 2 3
หก
6เนาะก็ใส่6ลงไปจากนั้นก็ทำรายการ บวกกัน
บวกกัน
0บวก0ได้
0
0 7บวก0ได้
ศูนย์
7ครับ
เจ็ด
7นะครับ0บวก9ได้เด็กๆคนนี้ไม่ตอบให้เก่งหน่อยครับไมค์มันสะท้อนเพื่อนเนาะ0บวก9ได้9 2บวก6ได้8โอเคคำตอบข้อนี้คือ 8,970
2 24ค่ะ
12หาร2ไม่ได้เนาะใส่0ต่อไป12ก็หารอะไรครับ29ได้อะไรครับ
9
ไม่เอาไม่ถูกกันเด็กๆไม่เป็นไร
ได้ 2ค่ะ2ค่ะ2หาร29ได้2ค่ะคุณครู
เนาะก็12หาร29เนาะก็2 12ได้24ลบกันเด็กๆครับสมมติเมื่อกี้หัตถคณิตเราเรียนไปแล้ว29อย่างนี้เนาะ29ลบ24 24เหลืออะไรครับเหลืออะไร เหลือ5ครับไม่ใช่เหลือ5เหลือ5นะครับใส่5ต่อไปชัก6ลงมา12อะไรได้56ไม่มีถูกไหมใกล้เคียง12อะไรครับก็ใส่4ข้างบน ใส่48ข้างล่าง นี่หัตถคณิตก็ลบได้นะครับเด็กๆเราก็ชูมือขึ้นมา56ลบ48นะลบ40ก่อนก็จะเหลือ10อีก8นะก็ลบออกไปนี้ก็จะได้ออกมาเหลืออะไรครับเด็กๆเหลืออะไร84 12ลายติ๊กตอกได้
สอง
ได้เลยนะ
เจ็ดสอง
7 2
เก่งมากครับ7 9ไม่ใช่นะเด็กๆ7 12ได้84ลบกันเหลือ0ข้อนี้ตอบ
247
เก่งมากครับ247ฉะนั้นเดี๋ยวเราส่งไม้ครูเดี๋ยวครูตรวจในกลุ่มไลน์ของเราเนาะโอเค ให้ทำการบ้านหน้าอะไรครับ74กับ75กันบ้านมี2หน้านะโอเคเอากระดาษขึ้นมาก่อนจะปิดจากกันไปวันนี้ มาคิดเลขแข่งกันมาคิดเลขการคูณเบี่ยงฐานแข่งกัน คนที่คิดไม่เป็นดูครับแข่งกัน86คูณ98 86อีกเท่าไหร่ถึง100เด็กๆอีกเท่าไหร่ถึง100
สี่ครับ
เก่งมากเร็ว 4ใช่ไหม80อีก14ถึง100ก็ลบใส่เครื่องหมายลบครับอีกถึง100นะลบ14
สี่ครับ
98เท่าไหร่ถึง100
ครับ
2ครับ
ครับลบ0 2ครูเก่งเคยบอกแล้วข้างหลังเบี่ยงฐานในข้างหลังทำรายการข้างหลังคูณกันเอา14คูณ2ได้เท่าไหร่
14คูณ2ได้
28ครับ
28ค่ะ
เก่งมากครับ28ข้างหน้ากากบาทก็คือหนูเอา86ลบ2ได้เท่าไหร่ครับ
86ลบ2
84ครับ
84ค่ะ 4ค่ะ84ค่ะ
อ่า 84หรือเอา98ลบ14ก็ได้84เหมือนกันถูกไหม เห็นปะ ฉะนั้นจะทำอันนี้ก็ได้94อยู่ดีคือเรียกเลขกากบาทเนาะอ่ะนะครับหนูก็ได้84เอามาวางติดกัน8,428วุ้นตอบมาก่อนถูกหรือเปล่า
หนู ถูก
เนี่ยเป็นคำตอบโอเคไหมครับ
ถูกค่ะ ค่ะครูหนูใช้
งงไหมอ่ะเดี๋ยวลองแข่งกันเอง
เลขเจ็ด ค่ะ
อ่ะ งั้นวันนี้ก็ไปเท่านี้ครับ
บ๊ายบายคุณครูเก่ง
ตรงในกูได้ไหม
บ๊ายบายออกได้เลย